สวัสดีค่ะ พบกับช่องนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ เป็นทั้งแบบบะหมี่แห้งแบบ original เลยนะคะ มีหมูบะช่อแน่นๆ และเย็นตาโฟนะคะ แบบน้ำแบบ อืม น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือเส้นหมี่ยืดอย่างนี้ ลูกชิ้นแบบนี้ มีกุ้งทอดแบบนี้ แล้วเกี๊ยมอีนะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านแล้ว และจะพาเพื่อนๆไปดูกรรมวิธีในการทำก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้กันนะคะ เรามาแบบ รอจ่ออยู่หน้าหม้อเลยนะคะ ทุกคน พอเขาเอาเส้น เอาอ่าถั่วงอกนะคะ มาลวกน้ำร้อนๆแล้วนะ คือเขาทำไวมากเลยนะทุกคน เขาใส่อะไรบ้าง นี่ใส่น้ำมันเจียว กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็หมูบัดช่อ นี่ เป็นไงล่ะ นัวๆกันไปเลยนะคะ มีลงมีลวกหมูเพิ่มนะคะทุกคน ใส่ลูกชงลูกชิ้น ผักเผือกก็ใส่ไป มีอะไรก็โยนไป แบบนี้เขาทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เร็วมากๆเลยนะคะ เราสั่งหมี่ขาวแห้งไปนะคะ แบบบะหมี่โบราณใส่เกี๊ยวมานิดนึง และจานนี้ก็เป็นเย็นตาโฟนะคะทุกคน เป็นเกี๊ยมอี มันคล้ายๆลอดช่อง แต่มันเป็นสีขาว ไม่ใช่สีเขียวนะคะ ลอดช่องเป็นสีเขียว แต่เกี๊ยมอีเป็นสีขาวนะคะ เป็นเส้นประเภทหนึ่งนะคะ หากินยากมาก เราเคยไปกินที่เยาวราช แต่พอมาอยู่ชลบุรีเจอหลายร้านมากๆเลยนะคะ ที่เขาจะมีเส้นเกี๊ยมอีนะคะ ซึ่งอร่อยถูกใจนะคะ แต่ปกติเราจะเป็นคนกินเส้นหมี่ กับเส้นเล็กนะคะ แต่วันนี้ขอกินเกี๊ยมอีเย็นตาโฟ อันนี้คือบะหมี่แห้ง แต่เป็นหมี่ขาวนะคะทุกคน ต้มยำเขาก็จะใส่ถั่ว แล้วก็พริกเผามาให้นะคะ และมะนาว ดูดูดูเขาให้ตะเกียบเรานะคะ มันกลับด้านนะ เดี๋ยวเรากลับเองก็ได้นะคะทุกคน อ่ะ เขากลับให้แล้วนะคะ เซลเซล และตอนนี้นะคะ ชามก็อยู่ตรงหน้าเราแล้ว และตอนนี้เราก็หิวมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครชอบเส้น ต้องมาโดนร้านนี้นะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะบอกพิกัดไว้ให้นะคะ ใครที่ชอบกินเส้น แต่ตอนนี้ คุณยายเขาอะ ผัดข้าวไม่ไหวแล้ว จริงๆร้านเขาอะมีทั้งก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีข้าวอาหารตามสั่งนะคะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน แต่ตอนนี้คุณยายเขา ทำไม่ไหว ก็เลยได้แต่ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน อดกินเลย อดกินฝีมือทำกับข้าวของ ยายแกเลยนะคะ คือรสชาติเขาดีมากๆ เพราะว่าเขาผัดมาตั้งแต่สาวๆมั้ง เขาก็เลยแบบข้อแขนหัวไหล่ไม่ดี เขาเลยได้ทำแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็สามารถตามไปอุดหนุนคุณยายเขาได้นะคะ อยู่แถวๆแยกคีรีนะคะ ทุกคน เป็นบะหมี่โบราณ เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวโบราณเลยนะคะ ทุกคน หิวแล้ว ตอนนี้ซูดเส้นแล้วนะคะ ทุกคน และใครที่กำลังหาร้านก๋วยเตี๋ยว ราคาน่ารักน่ารัก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆ และมากินหลายครั้งนะคะ ไม่ได้ถ่ายจริงจังนะคะ ทุกครั้ง วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนได้รับชมนะคะ บอกอีกครั้งว่าอยู่เส้นคีรีนะคะ ลองสังเกตถ้าหากว่ามาทางสุขุมวิทนะคะ เข้ามาอาซอยแยกคีรีนะคะ ก็เข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร และสังเกตทางขวามือไว้จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณอยู่หนึ่งร้านนะคะ ทุกคนก็มาชิมมาชม มากินคุณยาย กินก๋วยเตี๋ยวของคุณยายสักชามสองชามนะคะ ถ้าอะไรก็มาเล่าให้กันฟังนะคะ แต่ส่วนตัวคือชอบนะคะ มากินบ่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน และสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ฝากขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเรา ตอนนี้เรากำลังเพิ่มเติมความนัวความแซ่บ ปกติเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเราจะใส่พริกกับน้ำส้มเท่านั้นนะคะ ก็คืออร่อยเลย เราจะไม่เติมน้ำปลาหรือน้ำตาลแล้วนะ นี่ก็คือรายการของทางร้านเขานะคะ ทุกคน ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท เสียดายที่เขาทำอาหารไม่ได้แล้วนะคะ มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ขอฝากช่องหนุ่งหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย